สวัสดีครับผมกันเช่นเคยครับผมก็ช่างโต้งนะครับผมมื้อนี้ก็รับงานนะครับมาซ่อมเครื่องสีข้าวนอกสถานที่นะครับลูกค้าไปซื้อนะครับมาจาก ที่อื่นนะครับผมหาสร้างบ่ได้หาอะไรบ่มีนะครับผม เขาปิดร้านนี้นะครับผมที่นี่นะครับแต่มาติดต่อนะครับซื้อ มาเครื่องนี้ก็พังนะครับเขาก็บ่ มีช่างซ่อมนะครับ นะครับตัวนี้ก็ มาผ่านมาหน้าร้านก็เลยมาติดต่อนะครับสั่งตัวมาซ่อมนะครับ รับซ่อมนะครับ โมเลเสียนะครับ
บีล่ะ
ควันข้างในก็ได้ครับ นะครับ นะครับ เพื่อนท่านใดที่สนอกสนใจครับอยากได้อะไรนะครับอยากปรึกษาเรื่องสร้างนะครับเรื่อง เครื่องสีข้าวนะครับสอบถามเขามาได้นะครับเบอร์โทรศัพท์ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ สาม ห้า สี่ครับผม สั่งตรงยินดีนะครับแนะนำปรึกษาและบริการครับผม นะครับสวัสดีครับ